ข้อ 3 ในข้อนั้นมีคำกล่าวโดยลำดับดังต่อไปนี้ ดังได้สดับมา มหาชนในชมพูทวีปประชุมกันในที่นั้นๆ มีประตูเมืองศาลาว่าราชการและที่ประชุมเป็นต้น ถึงให้เงินและทองยังกันและกันให้เล่าเรื่องของพวกพาเหียนมีประการต่างๆ มีเรื่องนำนางสีดามาเป็นต้น เรื่องหนึ่งๆโดยล่วงไป4 เดือนจึงจบ วันหนึ่ง เรื่องมงคลเกิดขึ้นในที่ประชุมนั้นว่า อะไรหนอเป็นมงคล รูปที่เห็นแล้วหรือเป็นมงคล เสียงที่ฟังแล้วหรือเป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วหรือเป็นมงคล ใครรู้จักมงคล ทีนั้น ชายผู้หนึ่งนามว่าทิฏฐมังคลิกะ วงเล็บ ผู้ถือว่ารูปที่เห็นแล้วเป็นมงคล เอ่ยขึ้นว่า ข้าพเจ้ารู้จักมงคล รูปที่เห็นแล้วเป็นมงคลในโลก รูปที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง ชื่อว่ารูปที่เห็นแล้ว คือคนบางคนในโลกนี้ ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ เห็นนกแอ่นลมบ้าง มะตูมอ่อนบ้าง หญิงมีครรภ์บ้าง เด็กน้อยผู้ประดับประดาแล้วบ้าง หม้อน้ำเต็มบ้าง ปลาตะเพียนสดบ้าง ม้าอาชาไนยบ้าง รถเทียมด้วยม้าอาชาไนยบ้าง โคอุสุภะบ้าง แม่โคบ้าง โคแดงบ้าง หรือเห็นรูปเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง แม้อื่น ซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง นี้เรียกว่ารูปที่เห็นแล้วเป็นมงคล ชายผู้หนึ่งนามว่าสุตตมังคลิกะ วงเล็บ ผู้ถือว่าเสียงที่ได้ยินแล้วเป็นมงคล ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ผู้เจริญชื่อว่าจักษุนี้ ย่อมเห็นรูปสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง น่าชอบใจบ้าง ไม่น่าชอบใจบ้าง ผิว่ารูปที่จักษุนั้นเห็นแล้วจะพึงเป็นมงคลไซ ก็จะพึงเป็นมงคลไปแม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นรูปที่เห็นแล้วจึงไม่เป็นมงคล เสียงที่ฟังแล้วต่างหากเป็นมงคล เสียงที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง ชื่อว่าเสียงที่ฟังแล้ว คือคนบางคนในโลกนี้ ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ ได้ยินว่าเจริญแล้วบ้าง ว่ากำลังเจริญบ้าง ว่าเต็มแล้วบ้าง ว่าขาวบ้าง ว่าใจดีบ้าง ว่าสิริบ้าง ว่าสิริเจริญบ้าง ว่าวันนี้ฤกษ์ดี ยามดี วันดี มงคลดี หรือได้ยินเสียงเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่ง นี้เรียกว่าเสียงที่ฟังแล้วเป็นมงคล ชายผู้หนึ่งนามว่ามุตตมังคลิกะ วงเล็บ ผู้ถือว่าอารมณ์ที่ได้รับแล้วเป็นมงคล ได้ฟังดังนั้นก็กล่าวว่าผู้เจริญชื่อว่าโสตนั่น ย่อมได้ยินเสียงดีบ้างไม่ดีบ้างน่าชอบใจบ้างไม่น่าชอบใจบ้าง พิว่าเสียงที่โสตนั้นฟังแล้วจะพึงเป็นมงคลไซ ก็จะพึงเป็นมงคลไปแม้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเสียงที่ฟังแล้วจึงไม่เป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วต่างหากเป็นมงคล กลิ่นรสโผฏฐัพพะที่สมมุติว่าเป็นมงคลยิ่งชื่อว่าอารมณ์ที่ทราบแล้ว คือคนบางคนในโลกนี้ลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ดมกลิ่นดอกไม้มีกลิ่นดอกปทุมเป็นต้นหรือเคี้ยวไม้ชำระฟันอันขาวหรือจับต้องปฐพี จับต้องข้าวกล้าอันเขียวสดโคมัยสดเต่าเกวียนบรรทุกงาดอกไม้หรือผลไม้หรือลูบไล้ด้วยดินสอพองโดยถูกต้อง วงเล็บตามวิธี หรือนุ่งผ้าขาวหรือโพกผ้าโพกขาว หรือดมกลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะเช่นนั้นอย่างใดอย่างหนึ่งแม้อื่นซึ่งสมมุติว่าเป็นมงคลยิ่งนี้เรียกว่าอารมณ์ที่ทราบแล้วเป็นมงคล ชายทั้งสามนายนั้นไม่อาจยังกันและกันให้ยินยอมวงเล็บตามถ้อยคำของตนได้ ฝ่ายบรรดามนุษย์นอกจากสามนายนั้น บางพวกเชื่อคำของชายเหล่านั้นบางพวกไม่เชื่อพวกที่ไม่เชื่อก็เถียงกับพวกที่เชื่อเหล่านั้นพวกที่เชื่อคำของนายทิฏฐมังคลิกะ ก็ถึงความปลงใจ วงเล็บเชื่อว่ารูปที่เห็นแล้วเท่านั้นเป็นมงคลพวกที่เชื่อคำของอีกสองนายก็ลงสันนิษฐานว่าเสียงที่ฟังแล้วนั่นแหละเป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วนั่นแหละเป็นมงคลเรื่องมงคลนี้ปรากฏไปทั่วชมพูทวีปด้วยประการฉนี้